ครับอ่ะไปดูกันต่อเนื่องครับ อีกหนึ่งเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของหนี้สินการปรับโครงสร้างหนี้กันบ้าง
ใช่แล้วค่ะ ทางด้านของหนี้สินที่ผ่านมาที่เราพูดคุยกันก็เป็นหนี้สินของภาคประชาชน ตอนนี้มาเป็นภาคของผู้ที่กู้ยืมเพื่อการศึกษาหรือนักเรียนนักศึกษากันบ้างนะคะกยศเปิดให้ผู้กู้ยืมเข้าทำสัญญาปรับโครงสร้างหนี้แล้วนะคะ เพื่อที่จะได้มีการดำเนินการชำระหนี้กันอย่างถูกต้องกันต่อไปค่ะ นายชัยนรงค์กัจฉปานันท์นะคะ ผู้จัดการกองทุนเงินให้กู้ยืมเพื่อการศึกษาหรือว่ากยศเปิดเผยเกี่ยวกับเรื่องของกองทุนให้ผู้ยืให้ผู้กู้ยืมที่ลงทะเบียนนัดหมายเข้าทำสัญญาปรับโครงสร้างหนี้ตั้งแต่วันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาค่ะ ขณะนี้มีผู้กู้ยืมเข้ามาทำสัญญาแล้วกว่า ห้าพัน รายนะคะ ซึ่งหลังจากที่มีการทำสัญญาปรับโครงสร้างหนี้แล้ว ผู้ค้ำประกันก็จะหลุดพ้นจากความรับผิดชอบทันทีโดยกองทุนจะดำเนินการถอนบังคับคดีผู้ค้ำประกันทุกรายที่ผู้กู้ยืมนั้นได้ทำสัญญาปรับโครงสร้างหนี้แล้ว ผู้กู้ยืมที่มีสิทธิ์เข้าทำสัญญาปรับโครงสร้างหนี้ก็ได้แก่ลูกหนี้ที่อยู่ระหว่างการผ่อนชำระทุกกลุ่มเลย โดยกำหนดเงื่อนไขให้ผู้กู้ยืมผ่อนชำระเงินคืนกองทุนเป็นรายเดือนในอัตราเท่ากันทุกๆเดือนนะคะ ผู้กู้ยืมต้องชำระภายในวันที่ ห้า ของทุกเดือนให้เสร็จสิ้นภายใน สิบห้า ปีค่ะและในการชำระเงินงวดสุดท้าย ผู้กู้ยืมต้องมีอายุไม่เกิน หกสิบห้า ปี เมื่อชำระหนี้งวดสุดท้ายเสร็จสิ้น กองทุนก็จะให้ส่วนลดดอกเบี้ยปรับเดิมที่ เคยตั้งไว้ว่ามีดอกเบี้ยที่เท่าไหร่เนี่ยนะคะ ก็จะตั้งไว้พักไว้ทั้งหมดเลยค่ะ
อ่าครับการปรับโครงสร้างหนี้ดังกล่าวนี้นะครับก็เป็นการช่วยเหลือผู้กู้ยืมทุกกลุ่มเลยครับโดยเฉพาะกลุ่มที่ได้รับความเดือดร้อนจากการถูกดำเนินคดีหรือบังคับคดี ให้ได้มีโอกาสผ่อนชำระหนี้ตามสัญญาใหม่ และเพื่อเป็นการปลดภาระผู้ค้ำประกันทุกรายหลังจากที่มีการปรับโครงสร้างนี้แล้วนะครับผู้กู้ยืมสามารถลงทะเบียนนัดหมายครับเข้าทำสัญญาปรับโครงสร้างหนี้ได้ทางเว็บไซต์นะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท สตูเดนต์โลน ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช นะครับอ่ะสะกดนะ S T U D E N T L O A N นะครับ Student Loan แล้วก็ .or dot th นะครับโดยจะเปิดให้เข้ามาทำสัญญาทุกวันไม่เว้นวันหยุดนะครับเวลา เก้านาฬิกาถึง ยี่สิบนาฬิกาและที่สำคัญเนี่ยผู้กู้ยืมตามจังหวัดต่างๆกองทุนจะทยอยดำเนินการและประกาศให้ทราบผ่านทางเว็บไซต์กยศต่อไปซึ่งการปรับโครงสร้างหนี้ดังกล่าวคาดว่าจะส่งผลให้ผู้กู้หลายแสนคนสามารถกลับมาชำระหนี้ได้ตามปกติปลดภาระผู้ค้ำประกันรวมถึงลดภาระกระบวนการดำเนินคดีบังคับคดีโดยจะมีเงินกลับเข้ามาที่กองทุนอย่างต่อเนื่องและให้มีเงินหมุนเวียนเพื่อส่งต่อโอกาสทางการศึกษาให้กับนักเรียนหรือรุ่นน้องคนอื่นๆกันด้วยนะครับ